อันฮัลโหลจ้า อันแม่นเบอร์รับจ้างเซิงงัวบ่น้อจ้านี่
แม่นครับ แต่ว่าพ่อผมบ่อยู่เดะครับ
เอ้าคือสิได้เซิงเนาะบาดนี้พ่อบ่อยู่ อันบักหลาฮู้บ่ว่าอันอันพ่อเซิงจั่งใด
บ่รู้ครับ คันผมรู้ผมก็บ่กล้าเว้าดอกครับ
โอ้ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบักหลายายถามยายยายถามผิดพ่อเจ้าเซิงเที่ยละจักบาท
แล้วยายสิเซิงกลางคืนหรือกลางวันครับ
เอ้าเซิงก็มีกลางเว็นกลางคืน เอามันเป็นจั่งใด
ถ้ากลางคืนมันสิแพงครับ เพราะว่ามันไปยากมายาก มันมืดมันค่ำ
โอ้ มันไปยากมายาก เอาซั่งซี้ซะซั้นคันพ่อเจ้ามายากหลายก็ได้ยายสิไปให้พ่อเจ้าเซิงเองดอก แต่ว่าพ่อเจ้าต้องจ่ายค่าเซิงให้ยายเด้
แล้วยายสิเอาจักบาทครับ
บอกพ่อโตโลดเด้อบักหำเว้าพื้นยายน่ะมันคนใจกว้างใจใหญ่ใจสปอร์ตทำอันคันนั้นคันถูกใจน่ะบ่ให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลค่าตัวไม่ต้องค่าห้องเดี๋ยวยายจ่ายเองเฮ้ยจะแม่นมาเซิงยากเซิงซาซะกูละเงิด